อย่างที่บอกนะครับการอภิปรายรอบนี้เนี่ยที่หลายๆคนก็เฝ้ารออยู่ก็คือพลังประชารัฐพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ
อืม ครับ
ที่ทางเลขาธิการพรรคเนี่ยออกมายืนยันแล้วนะครับว่าท่านจะอภิปรายนายกในรอบนี้ด้วย หลายๆคนก็ตั้งข้อสังเกตว่าจะอภิปรายเรื่องอะไรนะครับแน่นอนครับวันนี้วันอังคารพลังประชารัฐเขาก็มีประชุมพรรค ผู้สื่อข่าวก็พยายามจะไปถามบิ๊กป้อมอีกทีหนึ่งว่าเอ๊ะตกลงท่านเนี่ยจะไปอภิปรายอะไรคุณอิงแพทองธารชินวัตร
อ๋อ
นักข่าวพอไปถามนะครับเอ๊ะจะมีเรื่องคุณทักษิณไหมที่ยังจะต้องเอาชื่อออกจากญัตติในการบรรจุวาระนักข่าวเอาเรื่องนี้ไปถามครับพอเอ่ยชื่อได้ยินว่าทักษิณปุ๊บ นักข่าวบอกว่าพอพูดทักษิณปุ๊บบิ๊กป้อมสะดุดทันทีเลย
อืม อ้าวเหรอ
ไม่รู้ว่าเกิดจากอะไรลองไปดูเหตุการณ์หน่อยฮะ
โอ้
ลุงป้อมสวัสดีค่ะลุงป้อมอภิปรายไม่ไว้วางใจลุงป้อม พร้อมแล้วยังคะจะเห็นว่าจะได้อภิปรายไหมเนี่ยลุงป้อมดูเขายังถกเถียงเรื่องวัน เห็นว่าแตะเรื่องคุณทักษิณไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ ลุงป้อมมีความเห็นยังไงไหมคะ
เนี่ยมันเป็นช่วงที่พอพูดถึงเรื่องคุณทักษิณแล้วตอนจะก้าวขึ้นรถเนี่ย
อ๋อ นิดหนึ่งนิดหนึ่ง
คือกล้องด้วยความที่กล้องเนี่ยมันก็ยกขึ้นพอดี
ครับ
แต่มันเป็นจังหวะสะดุดนะครับ นักข่าวบอกว่าเนี่ยตอนกำลังจะขึ้นรถพอได้ยินชื่อคุณทักษิณเนี่ยมันอาจจะบังเอิญแหละก็เดินสะดุดขึ้นมาทันทีนะครับนี่สะดุดไปละ ไม่แน่ใจว่าเกี่ยวกับพอได้ยินชื่อคุณทักษิณหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้เกี่ยวเลยนะครับ
อืม
ก็เป็นบรรยากาศหลังการประชุมคณะกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐประชุมทุกวันอังคาร พลเอกประวิตรปฏิเสธตอบคำถามทุกคำถามเลยครับโดยเฉพาะเรื่องการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่เรื่องยังค้างอยู่ยังไม่สามารถบรรจุวาระการประชุมได้เพราะยังมีข้อถกเถียงว่าไม่สามารถใส่ชื่อคุณทักษิณลงในญัตติได้เนื่องจากประธานสภามองว่าเป็นคนนอก แต่หลังจากพลเอกประวิตรขึ้นรถไป ก็เปิดกระจกมาทักทายอีกรอบหนึ่ง
อ่า
ด้วยสีหน้าเรียบเฉย
ตามสูตรตามสูตรต้องเปิดกระจกลง
ใช่ เดี๋ยวนี้พอขึ้นปุ๊บก็ต้องเปิดกระจกอีกรอบ
ครับ
แต่ไม่ได้พูดอะไรฮะแล้วรถก็ออกจากพรรคไปทันที
ยิ้ม อืม